มันเป็นท้าวแชร์อีนี่ อันเขาเอิ้นมันอีหยังอีหนูผีหนูผีบอกหนูผีออสเตรเลีย ผู้ใดอันได้เบิ่งอ่ะแชร์ไปอันเด้อ มันชื่อหยังของมันวะอัน เขาเอิ้นฉายามันอีหนูผี เออหนูผีออสเตรเลียน่ะเมียฝรั่งออสเตรเลียน่ะอยู่ซิดนีย์อ่ะ มันตั้งวงแชร์ แล้วผมก็เลยเล่นนำมัน มันบอกยาย ถ้ากลัวหนูโกงยายไม่ต้องเล่นก็ได้นะแบบว่ามันเสียน้ำหนาเสียคือเด้ ไม่ก็ได้เงินอยู่ดอก บาทนี้หลังๆมานี่บ่ได้เงินเด้เปียมา มือเห็นอีกประมาณ4 มื้อมันยายชมก็ได้อันบ่มีคนเอายายชมก็ได้เอา มันพอยายชมเอาแล้วบ่ได้เงินเนี่ยตัว เออ10,000 กว่าบาทอ่ะ10,000 กว่าบาท บ่เป็นหมื่นกว่าบาทได้หมื่นกว่าดอลลาร์10,000 กว่าดอลลาร์กันอีกวงหนึ่ง ยายชมกับเปียเปียเราก็ไม่ได้เงินอีก รถทั้งหมดอ่ะ17,333 ดอลลาร์ เออตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่สู่ มันโกงแต่ยายส้มเนี่ยมันโกงคนตัวออสเตรเลียได้ทุเรียนกับมันน่ะ ไปเวลาโทรไปทวงมันก็ปากดี ปากดีเอาเงินเขาไปใส่เงินเขาไปหมุนน่ะ คืออย่างของมันวะ เขาเอิ้นไม่ทายาทหนูผี หนูผี ผู้ใดอยู่ออสเตรเลียแค่ไปหลายๆแล้วสู มึงสาวโทรหามัน ขอบอกน้ำผัวมันมันก็บอกให้เบามันว่าอันอย่ากดดันหนูเลยจากนั้นอย่างนี้กดดันห้าหกขวดปวดมึงอย่างกูไม่ได้ไปกดดันกูโทรไปทวงหนี้ซื่อมึงนั่งไหนมึงสิคืนกู มันบอกว่ามันสิโอนให้อัน เทละเล็กเทละน้อย เทละคนเทละคนเทละคนผู้ขี่นี่กูไม่ได้จักบาท กูว่าสิบ่เฮ็ดคลิปด่ามึงหรอกเด้ กูอดบ่ได้เพราะกูโทรหามึงเจ้ามึงขึ้นเสียงกับกูไหม ให้กูไหม5 ขวบนี่ ให้กูเลยไหม เอาเงินกูไปใส่กูโทรทวงมาให้กูอีก กูก็ใจให้กันเนาะ กูว่าผิดไหม มันเป็นเท้าแท้ไง เป็นเท้าแท้นี่ เท้าแท้นี่ ถ้าเป็นเท้าแช่เป็นโกงคนไปหลายๆผิดกฎหมายเป็นเท้าแช่ผิดกฎหมายเด้อโกงคนอ่ะ มันบอกว่าเหตุที่พวกกัน Forex 3D Forex 3D บ่ อันนี้มันก็เป็น แค่ลูกโซ่คือกัน อยู่ออสเตรเลียมันโกงคนหอดออสเตรเลียโกงหอดคนไทยคือกันสิเบ็ดมันสิมีอย่าง มันตั้งวงแชร์ออสเตรเลียตั้งวงแชร์ไทย มันโกงหลายคนเนี่ยมันโกงแต่ยายชมพู่เด้ อันโกงคนจีนเงินออสเตรเลียเนี่ยรวมแล้วประมาณ200,000 กว่าดอลลาร์ น้ำจำมันไปเปิดร้านอาหารอีก ร้านมันอยู่มาไหนล่ะสู ผู้ใดอยู่ซิดนีย์อ่ะ ก็ไปกินข้าวร้านอาหารมันเนี่ยมันกำลังสิเปิด กูบอกแล้วตัวกูสิอดมาได้เฮ็ดคลิปด่ามึง จักแม่มันซื้อหยัง เขาเอิ้นมันอีฉายาอีหนูผี มันตัวเขาแล้วนะไปกู้เงินธนาคาร ไปกู้เงินธนาคารประมาณแสนนี่แหละ ประมาณแสนนี่แหละ100,000นี่แหละ มาใส่หนี้คนคือมันเอาเงินเขาไปหมุนเนาะ2-3 อาทิตย์ที่แล้วที่โทรไป บอกกับผัวมันผัวมันก็ว่ากู้เงินธนาคารรอกู้เงินบ้าน2 อาทิตย์2 อาทิตย์บอกแล้วกับ3 อาทิตย์จนป่านนี้ ได้เดือนหนึ่งแล้วน้องเดือนกว่าๆแล้ว โทรไปหามันมันบอก2 อาทิตย์ก็แน่2 อาทิตย์มาถึงจักเทียพี่จังหวะ Free beer tomorrow free beer tomorrow บ่ฮอดจักเทียมืออื่นน่ะ free beer น่ะ5 ขวดมันนี่ มันเอาเงินเข้าไปหมุน หลายคนก็อย่างนี้ แล้วเวลาทวงหนี้มันก็บอกว่าเขาซ้ำเติมมันไม่ซ้ำเติมหัวปอดมึงอย่าง มึงเอาเงินเขาไปใส่เขาก็ต้องอยากได้เงินเขาคืนตะเนาะมันล่ะ มันบอก เพราะว่าเวลาเปียแทงอย่างคนอื่นเปียได้เขาก็ท่านได้เปียเขาก็โอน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 ไปให้เขาแต่เวลาเขาได้ มันมีคนโอนไม่ให้เขาเลย หักค่าหนี้ เคลียร์กับมือรับแล้วค่ะเคลียร์กับมือรับแล้วค่ะ ถ้าบ่โอนเงินมาให้เขา เพราะว่าคนอื่นมันก็ไปติดเขาไหมมันเลยบ่มีเงินมาให้เขา แล้วเอาเงินเขาไปใส่อันเงินเขาไปใส่มันก็ไปติดเขาก็เหมือนกับมันเอาเงินยายชมพู่ไปใส่เนี่ยมันก็ไปมาติดยายชมพู่ มันบังคับเขาทั้งอ้อมให้เขาเป็นเจ้าหนี้มันไหม ทั้งที่เขาไม่ได้เต็มใจ ที่หนูผีน่ะผู้ใดอยู่ออสเตรเลียแค่ไปหลายๆเด้อ เขาจะได้หูกันวันนั้นเป็นผู้ใดที่หนูผีนี่ มันก็โกงคนขับแท้ แล้วพอเงินไทยกับหลายเนี่ยมันโกงส่วนนั้นไปออกอัน และการคุณนุ่มกันใจอยู่ มันบ่กล้าไปไหม คันไปนี่ติดต่อคุณนุ่มกันใจให้อยู่ ติดต่อคุณนุ่มกันใจ เอาอันเจ้าหนี้จำเป็นไปน้ำกันเลยเนาะ ผู้ใดอันที่บ้านมันมัดมือส่งให้เขาเป็นเจ้าหนี้มันอ่ะไปแหนมมันเลยไปรายการคุณนุ่มกำใจเฮาไปบ่ ส่วนมันแล้วสาวมันบอกว่าบ่ไปมันดังแล้วสันว่าหาความเอ้ยมึงดังในทางที่เสียหายหาย โกงเขา ไปเปิดร้านอาหารกสิว่ามันเอาเงินโกงเขาจิไปเปิดร้านอาหาร มันเป็นผู้ใดล่ะกู อยากไปออกรายการคุณนุ่มกันใช่เนาะก็สิดังว่ะ ห้ากว่ามันว่าไปมันบ่กล้าไป ถามมันแล้วบ่กล้าไป แน่จริงนี่หว่าบ่แน่จริงนี่หว่าเนาะ ตอนนี้ ไปออกรายการคุณนุ่มกันใช่น่ะ ใครคิดว่าเจ้าของบริสุทธิ์พุทธพ้องอีหลีอ่ะ นัดเขานัดทุกคนเลยคืออีก2 อาทิตย์ผัวกู้เงินธนาคารได้ที่เอามาจ่าย2 อาทิตย์แหม่มกลายเป็นเดือนกว่าแล้ว2 อาทิตย์เดือนกว่าพ่อ2 อาทิตย์จักเถี่ย2 อาทิตย์บ่หอดจักเถี่ย กูหลังเงิน2 อาทิตย์มาเป็นเดือนหรอ5 กว่ามันนี่ แล้วบอกสิทยอยใส่เงินทยอยทยอยทยอย มันทยอยแบบไหนของมันวะมีแต่ดอกเพิ่มยายก็คิดดอกไปคิดดอกไป5 ขวบมึงให้ตะกูคิดดอกได้เป็นตะโตโตเลขตรงเงินบ่เขาบัญชีกู อาจจะคิดดอกคิดดอกมันเพิ่มมาที่นี่ ขนาดเป็นเงินไม่ได้คิดดอกเงินต้นมึงจะเอาใส่มาใส่เขามันคิดดอกว่ามันตะกูคนเดียวได้หลายคนได้ที่คิดดอกมึงมันก็พอกหางหมูแล้วไปทีมึงจะเงินไทยแล้วใส่เขาเพราะว่ามึงเงินเขาไปหมุนหมดแล้ว สงสัยมันจะเป็นอิ่มไม่ใช่สมอยสองที่อันนี้ ไอ้ต้นแกล้งถามมันหน่อยได้บ้าง มึงมาอยู่นี่จะโดนไปมึงเป็น citizen ไป ตัวไอ้ส้มมาพัฒนาเป็น citizen ที่ไหนได้มันเป็น citizen แล้ว เป็น citizen แล้วพี่น้อง มันเป็นคนออสเตรเลีย สัญชาติออสเตรเลียแล้วมันมาตั๋วไอ้ส้มว่ามันบ่ได้ท่านไหนเป็นสัญชาติออสเตรเลีย พูดนะขนาดซ้ำนี่มันตั๋ว เรื่องซ้ำนี่มันยังตั๋วแล้วเรื่องอื่นอย่างมันสิเหลือติ เรื่องอื่นมันสิเหลือติพี่น้อง แชร์ไปหลายๆเด้อผู้ใดอยู่ออสเตรเลีย สิได้บ่โดนมันหลอก นี่จ้ะ อย่าปล่อยให้คนชั่วลอยนวล มันจะไปหลอกคนอื่นอีก ปากดีแต่เด็กอีนี่ ไม่เจียมตัว แค่ที่เอาเงินเขาไปใส่เวลาเขาโทษทวงกับอู้ ใครเป็นยักษ์กระปูเนี่ยเอาเงินคนอื่นไปใส่เขาโทษทวงกูเพราะเกิดกราบตีนเขาเป็นซู อันนี้ปากดีมาส่งเสียงจะเฮามาให้เฮาอีกไหมว่าเฮาไปกดดันมันว่าจังสั่นไปซ้ำเติมกูซ้ำเติมอย่างมึงวะกูแค่โทรไปทวงเงินกูคืน มันบอก กูจะบอกอย่างมึงให้ เงินกูนี่นะ ทั่วกูสิหามาได้นะ กูมากินข้าวไงตาสวดหมอกกอบให้คนด่าอยู่เสมอนี่เพราะกูเอาเป็นเงินไปเล่นแค่นะมึง กูก็หวังแบบว่า แบบว่าบอกว่ากูก็มีเงินเนาะมีเงินทุนไปเล่นแค่กูไปเก็บหอมรอมริบกูสิบ่เปียกูเก็บเอาดอกเล่นเอาดอกอีห้าขวบมึงเอ้ย เพราะว่าเอาเงินใส่ธนาคารไว้น่ะ มันได้ดอกน้อย มันได้ดอกน้อยเดียวคุณน่ะเสียงฝนตกแห้ง กูเลยเล่นแค่ก็คือสิดีเพราะว่าบางคนเขาเปียหลายบางเขาก็ได้ดอกดีมันบ่ มันบ่แม่นจนแล้วบัดทีนี้ ไปเล่นแจ้งให้เขาโกงห้าขวบเอ้ย10,000 กว่าบาทพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอีกวงหนึ่งบ่ทันได้เปียแต่ว่าวงอีกบ่ทันได้เปียนั่น มันบ่เล่นต่อแล้ว มันบอกว่าหยุดเท่านี้แล้วก็คนที่ไหนบ่ทันได้เปียก็จับฉลากเอาก็ยายชมพู่ก็รวมอยู่ในหันน่ะคนหนึ่งที่สิจับฉลากนั่นน่ะจับฉลากแล้ววันนี้สิได้เงินน้ำมันบ่ล่ะ เพราะว่าไม่เอาเงินเขาไปหมุนไหม แค่ไปหลายๆแล้วผู้ใหญ่อยู่ออสเตรเลียอย่าปล่อยให้คนชั่วลอยนวล เอ้ามันปากดีเอี้ยนี่ มันเป็นหนี้เขาแหมมันแบบว่า มันมือโซกอีเขาเป็นเจ้าหนี้มันแหละแล้วมันยังมาปากดีกับเขาอยู่เนี่ย ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย ไม่โกง บ่มีบ่หนีบ่จ่ายบ่โกงเขาเรียกว่าโกงบ่พี่น้องทุกคนนี่แหละเขาเรียกว่าโกง เขาเรียกว่าโกงชัดๆอันไม่มีไม่มีไม่หนีไม่จ่ายนี่ ไม่โกงนี่ ก็มึงบ่จ่ายเขาแสดงว่ามึงโกง แม่นบ่5 ขวบก็กินข้าวบ่แตก มันตืออีหนูผีอีหนูผีน่ะแค่ไปหลายเด้อ เวลามันนัดเขานะ ยาย หนูนัดยายนะเดี๋ยวจะจ่ายอาทิตย์นี้เท่านี้เท่านี้พอถึงเวลานัดมันกับบ่จ่าย วันนี้เวลาเขาโทรถามอีก หนูไม่นัดยายแล้ว ให้เวลาหนูนัดแล้วหนูไม่มีจ่ายยายก็ด่าหนูห้าความเอ้ย มันจะกูก็ใจหายกูก็ด่ามึงแหละเนาะมันบอก เขาด่ามึงเหมือนออสเตรเลีย ก็บอกว่าแต่คนอื่นนี่อัน ยังก็ละอันเก็บกดซ้ำเติมว่ามีผู้ใดไปซ้ำเติมมึงดอกเพราะว่าเขาทวงเงินกับเขาอยากได้เงินเขาคืนก็คือจังกูทวงเงินน้ำมึงกูก็อยากได้เงินกูคืน มันบ่ล่ะ บ่ได้ซ้ำเติมเลยมึงจ่ายเงินกูมากะจบมันบ่ล่ะผู้ใดไปซ้ำเติมมึงจ่ายเงินเขามากะจบ บัดเนี่ยเขาทวงแล้วทวงอีกเขาทวงแล้วทวงอีก มึงก็ไปขึ้นเสียงไปด่าเขาไปว่าเขาจังสันจังสี่ อัน มันนิสัยบ่ดีน่ะ มันจะเป็นตาใจหายเลย แค่ไปหลายๆเรื่องอยู่ออสเตรเลียแค่ไปเลย อย่าปล่อยให้คนขี้โกงคนชั่วลอยนวล แค่ไปเลย ไอ้หาย เขาโทรไปทวงเงินบอกกับเขาดีๆตีแต่ของเป็นนั่นนี่เขาเอาเงินเขาไปหมุน มาหาให้เขาขึ้นเสียงให้เขาน่ะ เออ กูก็เป็นคนมีหัวใจเด้อเงินกับเงินกูเนาะกูก็บ่ได้จำเป็นที่ให้มึงเอาไปใส่เนาะมึงเอามัดมือชกให้กูเป็นเจ้าหนี้เองเนาะ อันนี้ มึงมาสิใส่กูมือนั่นมือนี่มือนี่มือนั่นกูท่วงไป มึงก็บ่ใส่กูก็แต่หากูก็ด่ามึงเนาะมันบ่ล่ะ แม่นบ่ เออคนเฮาคำพูดก็ต้องมีสัจจะต่อคนเฮาเกิดมาเอาเงินเขาไปใส่แล้วเนาะ ผู้ใดได้บอกเอาเงินเขาไปใส่มีคนบอกด้วยล่ะเออ ไม่หนีไม่มี ไม่หนีไม่จ่ายไม่โกง คันมึงไม่จ่ายก็แต่มึงโกง มันบอก เป็นปานไหน กูรู้กัดมือตะของ5 ขวบเออ